อ่าจัดสถานที่ให้เรียบร้อย
นี่เอาไปไว้ทั้ง
จักชุดทั้งเบิดเนี่ย
อัน อันทั้งเบิดเพิ่นสั่งสามสิบชุดแม่ค่ะ
สามสิบชุด ตอนนี้เราได้จักชุดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ครบเพิ่งได้ยี่สิบอันค่ะ
ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
อันนี้คือ prop ประกอบ
มันมีอยู่เทิงพุ่นอีกสอง
โชว์นะครับ สิเป็นโชว์ใดถ้าติดตามนะครับ เปิดวงหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ เก้า ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ รอติดตามว่าจะไปอยู่ในโชว์ใดนะครับ นี่คืออ่าธุงสามมิตินะครับ เป็นตุงใยแมงมุมของกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบง อันนี้เป็นฝีมือของบ้านโนนสะแบงนะครับ นี่แม่ๆเพิ่นก็ซอยกันรังสรรค์ออกมา นี่ครับ เป็นเอิ้นว่าเป็นงานหัตถกรรมนะครับของชาวบ้านโนนสะแบงนะครับ นอกจากจะมีเอ่อผ้าลายดอกผักติ้วแล้วก็ยังมีธุงอีสานหรือตุงใยแมงมุมนะครับ อันนี้แม่นิ่มเป็นผู้ประกอบชุดแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานหลายๆคนซอยกันนะครับ เป็น prop ประกอบโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ อันนี้ประมาณจักชุดก่อนนี่นี่
อยู่ยี่สิบชุดเทิงอยู่เทิงพี่นะ
อ๋อ ยี่สิบ ชุดนะครับ นี่ครับ
ที่ขาดอีกสิบค่ะ
นี่ครับ นี่ อันนี้เราตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ ผู้ใดสนใจสอบถามได้เนี่ยครับ ก็มีหลายรูปแบบนี่ครับ อันนี้เรามาแขวนไว้ เอามาแขวนไว้ก่อนนะครับ กำลังหาบ่อนเก็บนะครับ ก็จะเร่งมือให้ทันวันที่ ยี่สิบ นี้จะได้นำไปซ้อมใส่โชว์นะครับ นี่ครับ ตุงเขามีหลายแบบครับ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบบาทไปจนถึงหลักพันนะครับ นี่สวยงามนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสิทำวัดแลงนะครับ ทุกๆวันพระญาติโยมก็สิออกมาสวดมนต์ทำวัดแลงนำกันนะครับ